การรีเซ็ตเครื่อง หรือการรีเซ็ตค่าโรงงาน ใช้เข็มกดปุ่มรีเซ็ตค้างไว้ประมาณ 6 วินาที ไฟจะขึ้นเป็นสีแดง จากนั้นปล่อยมือ ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แบบนี้ถือว่ารีเซ็ตเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเป็นการเพิ่มลายนิ้วมือ ให้กด 1 ตามด้วยสี่เหลี่ยม ไฟจะกระพริบเป็นสีน้ำเงิน แล้วเริ่มบันทึกลายนิ้วมือได้เลย แตะทั้งหมดประมาณ 5 ครั้ง ถ้าสำเร็จไฟจะขึ้นสีเขียว พร้อมมีเสียงแจ้งว่าการป้อนข้อมูลสำเร็จแล้ว และการเพิ่มรหัสผ่านหรือ Keycard ก็ใช้วิธีเดียวกันได้เลย คือกด 1 ตามด้วยสี่เหลี่ยม จากนั้นใส่รหัสผ่านที่ต้องการ 6-12 หลัก แล้วใส่ซ้ำอีกครั้ง พร้อมกดสี่เหลี่ยมเพื่อยืนยัน ถ้าอยากเพิ่ม Keycard ก็ทำขั้นตอนเดียวกันได้เลย เสร็จแล้วก็ทดลองการใช้งาน ทั้งรหัสผ่าน Keycard และลายนิ้วมือ เพื่อเช็คว่าทำงานได้ครบทุกแบบ และถ้าอยากลบข้อมูลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นลายนิ้วมือ รหัสผ่าน หรือ Keycard ให้กด 888 ตามด้วยสี่เหลี่ยม แล้วสแกนลายนิ้วมือ หรือใส่รหัสผ่านแอดมินเพื่อยืนยัน ถ้าสำเร็จไฟจะขึ้นสีเขียวค้าง 1 วิ ถือว่าลบเรียบร้อย ต่อมาเป็นโหมดเปิดค้าง ถ้าไม่อยากให้ประตูล็อกอัตโนมัติ ให้กด 2 8 สี่เหลี่ยม จากนั้นไฟสีม่วงจะกระพริบ แล้วกดยืนยันตัวตน ไฟสีเขียวจะขึ้น 1 วินาที แปลว่าตั้งค่าเสร็จแล้ว และถ้าอยากยกเลิก ก็กดซ้ำอีกครั้ง หรือสแกนลายนิ้วมือที่บันทึกไว้ ประตูก็จะกลับไปล็อกอัตโนมัติ สุดท้าย การเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน กด 1 สี่เหลี่ยม แล้วใส่รหัสยืนยัน จากนั้นกดเชื่อมต่อในแอปพลิเคชัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย และถ้าอยากทดลอง ก็กดปุ่มค้างในแอปพลิเคชัน ประตูก็จะปลดล็อกได้ทันที